มา พ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกัน คือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ
อืม
บ่ไปไส อยู่แต่ไฮ่อยู่แต่นานี่ล่ะ เอา <laughs>
อืม
มา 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 มาเป็นไอ้กองเชียร์ให้หน่อยดิ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็อยู่แต่ไร่อยู่แต่นาเนี่ยไม่ไปทางไหน
อืม
มามา กินข้าวแลงนะครับ พี่น้องเนอะอืม แคบหมูครับ แคบหมู เจ้านายซื้อให้ บอกเล่าบ่เป็นหรอก เป็นคนกรุงเทพ บ้านอยู่ห้วยขวาง
อืม
อยู่แถวสะพานควยอ่ะ <laughs> โอ้แกะก็บ่ได้แล้ว โอ้ย เนาะ เอฟ ซี รอเบิ่งบ่ได้เบิ่งง่ายแล้วนี่ ใจเย็นนะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่ก่อน เดี๋ยวนะ เอฟ ซี รอ เอฟ ซี รอดู มา มา มาดูหน่อยนะแป๊บนึงแล้ว
ไม่ไม่ ไม่
เผื่อคนติดตามเยอะ
อืม
นี่ นี่แหละครับ นี่แหละครับ แคบหมูครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆ ไม่ต้องกินอย่างยากมากไม่หรอก นี่ นี่ผักครับ ผัก ผัก อือหือ ต้องทำท่าแบบ นะ ทำเขาใหญ่ๆครับ โอ้ย ติดมือ นี่นะครับ มา อือหือ
อ่า
แคบหมู แคบหมู อือหือ เอา ทำไมหมดแล้วอ่ะ หืม เดี๋ยว